แม่จ๋าแม่จ๋าถือกระติกข้าวจะไปไหนเนี่ย
เนี่ยนะกระติกข้าว
ใช่
มันไม่ใช่กระติกข้าวพ่อจ๋ามองยังไงเป็นกระติกข้าวเนี่ย
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือสีเทียนเจลกระปุก
อืม
จริงนี่ไง
มันเป็นสีเทียนเจลกระปุกยังไงอ่ะ
โอ้ยพ่อจ๋ามันก็เป็นสีเทียนเจลกระปุกแบบนี้ไงเนี่ยสีเทียนหมดเลยนี่เดี๋ยวแม่จ๋าจะไประบายให้ดูถ้าพ่อจ๋าไม่เชื่อ
โอ้ อืมได้เลย
โอเคได้พ่อจ๋าดูนะ น้องจะเป็นฝาปิดแบบนี้เป็นน้องหมีน่ารักมาก
โอ้ น่ารักมาก
แล้วดูนะ นี่ ชุบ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 
โห
ดู น้องสามารถหมุนแบบนี้เลยเหมือนแบบหมุนลิปสติกเลยอ่ะพ่อจ๋าดูสิแท่งของน้องยาวมาก
โห โหยาวมากๆเลย
ใช้ได้ยาวๆเลย มาเดี๋ยวเราไประบายสีกัน
อืม
เป็นไงพ่อจ๋าระบายสีสวย้ไหม
โอ สวยมากๆเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าสีเทียนเจียวเนื้อเนียนละเอียดมากพ่อจ๋าดูสิสวยไหมล่ะ
อืม อืม สวยมากเลย
อุ้ยพ่อจ๋าสีเลอะมือ
เอ้าแล้วจะเช็ดออกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร เลอะมือแบบนี้สามารถเช็ดออกได้ง่ายๆเพราะว่าเป็นสีเทียนเจียวที่สามารถลบได้ดูนะ ชุบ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 เป็นไงล่ะ
โหเช็ดออกได้จริงๆด้วย
สีติดตรงนี้แล้ว
อื
โอ้โห
ม เจ๋งขนาดเนี้ยแม่จ๋าไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตะกร้าในคลิปเลยจ้า